สวัสดีคนไทยหลายแหล่เจอกันอีกแล้วหนูอยู่กับโดนัท
โอ้นั้น
อยู่กับโดนัท เดี๋ยวยกไปให้แม่เพราะแม่จะรีบจัดของและนอน อันนี้ โดนัท
น้องโป๊นะน้องจะแต่งตัวนะน้องไม่แต่งตัวน้องไม่ต้องคุยนะ
โอ้ย
เห็นนั้นเห็นเลยเห็นไหม
น่าแน่หนูกล้องอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตใส่เสื้อแป๊บ แป๊บนึง อ่ะเสร็จแล้ว ทำไมต้องทำคลิปเรื่องโดนัท วันนั้นทำคลิปเรื่องโดนัทด้วย พอเพื่อนบอกว่าให้อัด ช็อกโกแลตพวกขนมหวานเพราะจะได้ยอดวิวสูง แล้วก็ได้หาด้วย เดี๋ยวไปเอากรรไกรให้แม่ ช่วงนี้แม่ขัดอ่ะ ไม่รู้อะแต่ทำงานให้เสร็จก่อนก่อนจะได้กินโดนัทอ่ะ นี่กรรไกร ตัด ตัดเลยไหม ตัด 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 อืม อืม วางก่อนแป๊บนึง ช่วงนี้จะมีพักเยอะเพราะว่าแม่ตัด ตัด ไม่เห็นหรอกเพราะว่าไม่ได้ถือ ไม่มีใครถ่ายให้ คุณของ mizz donut อร่อยสด นี่สดอร่อย เหาะแน่ เหาะเหาะ เฮ้ย อาจจะรอดโอเค
น้องกินแล้วแหละเละหมดแล้วเละหมดแล้ว
โอ้ดีมัน ไอศครีมไม่เห็นหรอกว่าคิดคิด เดี๋ยวไปเอากล่องยาวแป๊บหนึ่งขอพักกล้องไม่ได้ปิดกล่องไม่ได้ปิดวิดีโอ แล้วแป๊บหนึ่ง
ไม่พอ อีก
แม่ช่วยใหญ่ๆอยู่ไหนอะ รอทุกวันหนึ่ง
อีกชิ้นนึงอ่า อีกชิ้นเลยไป เอาที่มาใส่อยู่นี่จะเอาเอายกลังซาลาเปาให้แม่ กล่องข้างหลังไม่มีแล้วกล่องใส่
กล่องใส่ อันนึงกล่องใส่
นั่นกล่องข้างล่างนะสีแดง
สีแดง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งฝั่งนี้อ๋อ
ไม่พอกล่องสีแดงข้างล่างก้มลงไป ก้มลงไปอีกนะกล่องใสๆสีแดงนั่นฝั่งนี้
ใส่ใส่สีแดง
ก้มลงไปชั้นล่างนั่นนะ เห็นไหม เห็นเลยสีแดงไหม
นี่เหรอ นี่หรือเปล่าแม่
อ่านั่นแหละ หยิบเลยอย่าให้ร่วง เอาผ้ามา
วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เดี๋ยวไปจัดการแป๊บ
เอ อ ไม่ต้องกินแล้วมาใส่อันนี้กิน น่ารำคาญ
ไม่เอากล่องนี้จะไปใส่อะไร
ใส่ซาลาเปา
ฝาหนึ่ง เดี๋ยวค่อยลอง
วางไว้ก่อนไว้ตรงนี้ก่อน
อันนี้ที่เหลือ อันนี้ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ใส่ตู้เย็น และสามชิ้นที่เหลือก็หาช่วยถ่าย
ไม่ต้องใส่ตู้เย็นให้หมดเลย กล่องนี้ด้วยใส่ตู้เย็นได้ไง
ให้หนูกินลองกินก่อน
เอากล่องเก็บ
เอาสามชิ้นมา โอเค
อืมอืม
โอ้
เก็บที่เหลือก็ทำให้ เอาซาลาเปามาให้แม่ เอาไก่เก็บ
อ่าได้แล้ว หน้ามืดไปหน่อย ในได้หน้ามืดละนี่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  นี่ นี่ มัน เหมือน อืมมันเหมือนไอศกรีมนั้นมาลอง อ่ะลองกิน ต้องแกะตรงนี้ออกก่อนนะ เอาตั้งกล้องที่ขาแป๊บนี่ มีหลายรสแต่ที่เหลือมันอยู่ในตู้เย็น นี่ ถ้าอยู่ในตู้เย็นมันจะอร่อยกว่า ลองกิน อืม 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 อืมมันก็แบบนี้แหละ เดี๋ยวที่เหลือจะกิน อืม มันมีอันสีขาวด้วย อืม แม่ แม่แบบนี้ออกมาใหม่ใช่ปะ อันนี้เป็นออกมาใหม่เมื่อก่อนเคยเป็นดังกิ้นโดนัทกล่องอยู่นี่ มองไม่เห็นละ อืม อืม เดี๋ยวลองรีวิวอันสีขาวดิ อืมอ๋อดี อุ้ยหอมแอลมอนด์ อืมอร่อยรสนี้อร่อย อ๋อ อืม อืมอืม เอาล่ะอันนี้คือการรีวิวขนมครั้งแรก อาจจะมีรีวิว ข้างหน้าอยู่ นี่คือรีวิว โดนัทเสียบไม้หรือโดนัทไอศครีม ที่ไม่ละลายหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนหนูบอกว่าถ้ารีวิวขนมแล้วที่หนูพูดไปที่หนูพูดในต้นรายการอะ นั่นแหละ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับบาย